วัสดีค่ะพี่น้องอีสานสะออน มาหาเห็ดเผิ่งขมต่อเนาะค่ะเนาะ เห็นปะคะอู้อู้ เอามีด มีดไปสั่งมีดไปของ นี่ค่ะ ลองดูลองดู เห็ดเผิ่งนี่ดูดะ ที่น้ำปลาอาจจะถิ่นเทพานี่ค่ะ ดอกง่ายคักเนาะลองดู ลองนะแต่ว่าอันนี้ก็ดู โอ้เห็ดคนละอย่างกัน เห็ดเผิ่งตัวนี้ เห็ดเผิ่งสีแดงตัวนี้ โอ้แต่ว่าเอาไว้นี่แหละเอาเป็นแม่พันธุ์ เอาเป็นพันพัน พี่น้องเบิ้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 งคุณอะ จะว่าขีดินทรายนี่ตีบาดนี่ มาเบิ้งมาเบิ้งนี่บัดนี้โอ้โอ้ งากระตั้มตำ เบิ้งเบิ้งเบิ้งคุณอะปาดปตะสะออนแท้ เปิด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  เปิดเบิ้งพี่น้องเปิดเบิ้งยังมาเศร้าเปิดเบิ้ง เปิดเบิ้งยังมาเศร้าอยู่ละค่ะ เปิดเบิ้งยังมาแรงมันสิแก่เนาะค่ะเนาะ ดูดู พูดอะดอกบากไง อือหือ ตัดตัดพี่น้องเอาบัดนี้ โอ้ยอยากเป็นทางเน่าพอได้นี่ค่ะ นี่ถ้ามันอยากเน่าแล้วไม่ได้แล้วค่ะ เอาเสียงนาฬิกาปลุก นาฬิกาเขาปลุกสัน เจ็ดโมงกว่านาฬิกาปลุกเสย เขาก็ปิดแล้ว หกโมงกว่านาฬิกาปลุกเสย มึงดูพี่น้องเอามองเดียวมึงดู ไม่บักหลายนี่มันดูดอกนี่ พูดอ่ะ นี่มันค่ะ โอ้ย มันดูปลาอันนี้ ธรรมดาเลยค่ะ ฟังเสียงดนตรีไปนั่นพี่น้องเอ้ย อยู่ในกระเป๋า <laughs> เก็บเห็ดก่อน ขี้ดินนี่แล้วมันเนาะ แต่ว่าขึ้นยากแล้วมันล้างง่ายอยู่พี่น้องดินก็ได้ อันนี้ดินทรายแล้วนี่ ดินทราย พูดอ่ะ ไม่พี่น้อง ตัดขาที่หลัง เบิ่งมองนี่พี่น้องบัดนี่ ป้าด คุณ แห่งเลี้ยงลายหญ้ากระต่าย คุณ คุณ ฝนตกมาเนาะค่ะน้องโอ้ตกคักตกแน่พี่น้องเอ้ยจุดน้ำเต็มทงเต็มทาว่ามันน้ำฝนเอาโลดค่ะ ตกปานว่าบ่แม่นเดือน มีนาเลยเดี๋ยวนี้ ตกกว่าสัน พี่น้องเอ้ย พูดอะทางใต้พูดอะ โอ้ไม่สิบ่แง่ตาซะบัดนี้ ก้มไปก้มไปนี่โอกาสมีถือแง่ตานี่มีหลายเด้นี่ ตาคนนี่มันดักเบิ่งแต่เห็ดนะ สิบ่เบิ่งไม้เป็นหยังนะ จุ่มนึง นี่คือสองดอก สวย เดี๋ยวพี่น้อง เบิ่งดู โอ้ย ดอกของรัก แล้วก็จะสิตัดขาเขา ป้าดที่พี่น้องจะเบิ่งดูปุ่น ดอกง่ายแท้ปุ่นปุ่น ปุ่น อือหือ ปุ่น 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 อุ้ยรุดออก หลุดแล้วหลุดออกแล้ว ขาแม่ปุ่นปุ่น ปุ่น ไปจะจุ่มได้ไหม โอ้ย พูดอ่ะ มือข่อยใหญ่กว่ามือข่อย ผู้ใดผ่านสนามโควิดเลยพี่น้องเอ้ยข่อยผ่านแล้วเด้อ ติดโควิดช่วงเห็ดออกอันรอบแรกค่ะนะ ช่วงที่อันเห็ดออกนั่นข่อยติดโควิดไหมโอไมครอน โอ้ย กักตัวอยู่ สองอาทิตย์ค่ะ ไปใส่กับบ่ได้บัดนี่ บัดนี้ช่วงนี้ผัด ยากนำลูกได้อบัดนี้พาลูกสอบเข้ามหาลัยไปมองนั่นมองนี่เนาะค่ะเนาะ เตรียมเข้ามหาลัย มื้อนี้เพิ่นก็ไปกรุงเทพไปสอบอยู่กรุงเทพ นี่ค่ะป้าดอกไงกับดอกกระเดีย โอ้พี่น้องพี่น้องพี่น้องแม่นบ่ต้นนี่ป้าดต้นนี่ไหม โอ้ พี่น้อง ต้นนี้ด้วย กระตาข่อยเต็มเลยพี่น้องเอ้ย จะเบิ่งดู ขันเจอแบบนี้เต็มผู้เดียว จักไง ป้าดดิ สะโอนเนาะ กูดักเป็นจุ่มปีอีกวันนี้ โอ้ย คุณจุ่มก็ได้ แต่ว่างามันต่ำผดนี่นะ หมุนเข้าไป เพราะนั้น มาของต่ำอยู่ งามแต่ มีหาง คุณโอ้มันก็งาม ดอกสุดยอดเลยค่ะ ป้าดดอกไงคะดอกกระเดีย ดอก งามแต่ โอ้ย ดอกไง สุดเลยความงามเขา นี่ค่ะ ใบหนาเนาะค่ะเนาะ พุ่นพุ่นไปทางพุ่นมันนี่ พุ่นอะพี่น้องพุ่นอะพาดดิไปเบิ่งข้างพุ่นค่ะพาดดิพี่น้อง ทางนี้เบิ่งดู ปั่นเป็นแถวเลยค่ะเบิ่งดูเรียงแถวรอเลย เข้าแถวรอเลยนะจ๊ะ สุดยอดเลยค่ะ ตัดขา เอามึงนี่เลยพี่น้อง จะเบิ่งรูปมึงนี่ก็ได้ ขามันไง โอ้ยพี่ดักพี่ดัก อ้าวพอเห็นไหมนี่ใบไม้ปลูกไว้ ไม่พอเห็น ถ้าพ่อย่างก็ย่างเขาไปเหยียบแล้วนี่ ก็พอเห็นเขาเลย อันนี้บ่เอาเนาะค่ะเนาะเพิ่นนั่นแล้ว ก็คือสิได้จังซี่ละค่ะ อันนี้ก็นอนกินแล้ว ก็เอาที่ดอกเขาเอาได้เนาะค่ะ รู้จักนอนจักงานกินเขา แต่ดอกเขายังนมอยู่ได้นี่ ตาขานอนกิน มึงดูพี่น้องสิเต็มกระตาแล้ว ปาดเบิ่งมึงนี่พี่น้อง จะมึงดูพี่น้องจุ่มนี่ไหมจะสะออนป่ะ ปาดไป จุ่มนี่ ห้องแห้งบ่ได้พี่น้องเลยยังคนได้ยิน กรีดบ่ได้ค่ะ คนจะได้ยินเขาจะกรีดยางที่แถวนี้ เขาดังบ่ได้ เอาไปปลูกไว้ได้นี่ต้นยูคานี่ต้นอะไรทินเทพานี่ หักอัน บ่ขึ้นพี่น้องเอ้ย พอลกไปปลูกอยู่ปีกายนี่บ่ขึ้นไหม เกิดยากกูเด้ค่ะ แต่ว่าแต่อันไปว่านกับบ่ขึ้นไหม ก็เอาในไปว่านไหม ต้องใช้เวลาเนาะค่ะเนาะมึงดูสิเต็มกระตาแล้วค่ะ ดอกนี่ ดอกนี่ดอกนั้นยังน้อยอยู่เปล่า เบิ่งค่ะพี่น้อง ป้าดิ งามแบบนี้ โอ้ยหัก ตัดขาก่อนอันนี้ ป้าดพี่น้องจุ่มนี่ไหม ฮะ เออ ป้าดพี่น้อง ลงมาพี่นา เจ้าของให้เพิ่นมาเลยพี่น้อง <laughs> มันตำโพด ป้าพี่น้องพุ่นอ่ะ จะเบิ่งดูสะออนวะ นี่หากลงมาได้สองพุ่มสามพุ่มนี่นะเต็มตาแล้วค่ะ พุ่นน่ะโอ้ นี่ก็สิเต็มกระตาพอดีแล้วบาทนี่ นี่ค่ะ ลูกลูกพี่น้อง อ๋อพี่น้อง พุ่นน่ะเจ๊เต็มเกือบเต็มกระตาค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้พอแค่นี้เนาะค่ะเนาะ เอาไว้ต่อคลิปหน้าคลิปใหม่ค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะพุ่นน่ะเฮ็ดก็ได้อย่างงามๆเถอะ